ไม่ก็แปลว่าตอนนี้สังคมเชื่อว่าคุณอนุทินยุบสภาจริงๆสี่เดือน
ผมก็คิดว่าแกยุบได้นะเพราะแกแกไม่ขาดทุนอะไรอะครับ เรื่องประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
แกออกง่ายเลยแกบอกสวไม่เอาด้วย
อืม
แต่คนที่จะต้องอธิบายกับประชาชนก็คือพรรคสีส้มนะครับ
อืม
ว่าเอาแล้วที่คุณไปตกลงกันเนี่ยคุณคุยกันว่ายังไงประธานโทษนะครับไม่มีเจตนาพาดพิงแต่ว่าผมเห็นคุณธนาธรพูดในเวทีเดียวกันกับไม่มีวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยว่าไม่มีสถานการณ์ไหนไม่มีช่วงเวลาใดที่เราจะมีอำนาจต่อรองสูงขนาดนี้
อืม ใช่
นี่คือช่วงเวลาที่มีอำนาจต่อรองสูงที่สุด
ใช่
ผมก็ฟังนะครับแต่ผมจะถามว่า
อืม อืม
แล้วต่อรองมาได้เท่านี้เหรอต่อรองมาแบบปลายเปิดไม่มีอะไรผูกมัดเขาเลยอำนาจต่อรองที่สูงที่สุดเนี่ยได้ต่อรองมาเท่านี้เองใช่หรือไม่
อืม
พี่ยุทธลองนับสิ เอ็ม โอ เอ ห้าข้อถ้าหากว่าเขาพลิ้วไปตามช่องเนี่ย
อืม
ทำอะไรเขาได้บ้างผมคิดว่ามันจะไปไม่ถึงประชามติ
คว่ำตั้งแต่นี้เลย
ครับผม
และในระหว่างนี้คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยอนุรักษ์นิยมจะสะสมไพร่พลคุมน้ำหน้ารัฐเพื่อไปสู่การเลือกตั้งรัฐธรรมนูญยังอยู่ด้วย
ครับ
สวก็ยังอยู่
องค์กรอิสระ
องค์กรอิสระก็ยังครบ
แล้วในระหว่างนี้
สวก็ตั้งองค์กรอิสระให้เต็มแม็ก
ครับ
เป็นสีน้ำเงินซะ
แล้วก็กลายเป็นอนุรักษ์นิยมซึ่งแพ้ไปแล้วจากสนามเลือกตั้งหกหกเนี่ยโตขึ้นมาเฉยๆบวกกับกระแสชาตินิยมซึ่งเกิดกับสถานการณ์ชายแดน
อืมนี่คุณคิดขนาดนั้นเหรอ
ก็มันเป็นขนาดนั้นแล้วผมใช้คำว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือ
อืม
คือ เอ็ม โอ เอ ฉบับนี้มันร่างกันแบบหลวมมากๆไม่มีสภาพบังคับใครเลย
อืม อืม
นอกจากบังคับพรรคประชาชนและบังคับประเทศไทย
อืม
คือภูมิใจไทยเนี่ยนับตั้งแต่วันที่เขาเป็นนายก
อืม
เขาไม่ได้แสดงออกเลยว่าอีนังขังขอบกับ เอ็ม โอ เอ นอกจากคุณอนุทินและสมาชิกพรรคพูดเป็นครั้งคราวแต่การปฏิบัติไม่นะตั้งแต่เขาเริ่มตกลงกันน่ะ
ไม่แก้รัฐธรรมนูญเขาก็เดินหน้าเดี๋ยวเขาจะยื่นวันพุธไง
เข้าใจแต่ดูเนื้อหาสิ
เอาเนื้อหาก็ไปถกกัน
ครับ
อะไรอีก
เนื้อหามันสะท้อนเจตนาพิยุทธ
อืม
ว่าเขาจะเอายังไงมันจะได้สสรสีน้ำเงินอีก